ขอบคุณสำหรับเซอร์ไพรส์เมื่อกี้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานครละกึ่งกึ่ง ต้องบอกก่อนนะคะว่า สิ่งที่จะพูดหลังจากนี้ไม่ได้มีการเตรียมมาก่อนหรือว่าไม่มีสคริปต์นะคะ อยากจะพูดจากความในใจจริงๆ แล้วก็จริงๆ ตอนแรกคิดว่าวันนี้ ถ้าไม่ได้มีเซอร์ไพรส์ ที่เมื่อกี้เกิดขึ้นเนี่ย ก็กะว่าจะไม่ร้องไห้นะคะ เพราะว่า makeup มานานมาก <laughs> แต่งหน้าตั้งแต่บ่ายสาม <sighs> เวลามันเร็วมากเลยนะคะ มันผ่านไปเร็วมากจริงๆ เรารู้สึกว่าเรายังคงอินอยู่ทุกเวลา กับคำว่าอิงฟ้ามหานคร อันดับแรกเลยนะคะ ต้องบอกว่าจริงๆฟ้าไม่เคยคิดว่าตัวเองจะมีวันนี้ ใน part ของการเป็นนางงามด้วยซ้ำ ต้องขอบคุณการประกวดนางงามที่ทำให้ฟ้ารู้ว่ากระเทยเอาใจยากมากค่ะ แม่แม่ใจเย็นๆก่อน ก้าวแรกที่เข้ามาเป็นอิงฟ้ามหานครนะคะ มันยากมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งที่เราไม่เคยมีประสบการณ์ในการเป็นนางงามมาก่อน กับเสี้ยววินาทีหรือว่าโค้งสุดท้ายในช่วงวัยอายุ 27 มีทางเดียวคือต้องสู้อย่างเดียวค่ะ ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง ซึ่งเราก็ทำเต็มที่ที่สุดแล้ว ขอบคุณพี่แอมค่ะ ที่ใช้หัวใจเลือกหนูในวันนั้น ถ้าไม่มีพี่แอมก็คงจะไม่มีอิงฟ้ามหาชนเกิดขึ้น เพราะนั่นคือจุดกำเนิดของอิงฟ้ามหานคร ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ และจะบอกพี่แอมว่าพี่แอมเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่เป็น my idol ของหนูหนึ่งอย่างคือ เราสามารถทำให้คนอื่นรู้ได้ว่า ถึงแม้ตัวเราจะเล็กแต่ใจเราไม่ได้เล็กค่ะ แล้วเราสามารถที่จะทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ เพื่อคนอื่นได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณพี่แอมมากๆค่ะ พี่แอมคะ วันนี้หนูเอามงกุฎ Miss Grand Thailand มาฝากให้แล้วนะคะ แล้วก็ ยังจำเหตุการณ์ในวันที่ประกวด Miss Grand กรุงเทพมหานครได้ค่ะ ขอบคุณคนที่ตั้งคำถามเมตาเวิร์ดวันนั้นที่ทำให้ฟ้าดูฉลาดขึ้นมา เป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ ตอนตอบคำถาม เพราะว่ากรุงเทพเราต้องการคนที่มีไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียว แต่ต้องมีความฉลาดรอบด้านด้วยนะคะ พอได้เข้ามาในกองนะคะ ต้องบอกว่า อย่างที่ได้ชม VTR เลยว่าผ่านดราม่ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ แล้วก็เคยยอมรับว่าเคยถอดใจเหมือนกันค่ะ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรา ไปต่อนะคะ ก็คือแฟนคลับ การเป็นแฟนคลับของอิงฟ้าก็ไม่ง่ายเช่นเดียวกัน